ผิดหรือเปล่าพุทธเจ้าสอนอะไรสอนทาน สอนให้เราสละออกท่านไม่ได้สอนแต่คำพูดท่านทำให้ดูทุกวันด้วยซ้ำไป สอนให้สำรวมกายวาจาใจให้เกิดเป็นศีลพระองค์สอนตัวนี้ไหมขัดแย้งกับพระพุทธเจ้าไหมล่ะ ขัดแย้งไหม ไม่ใช่สอนแต่ปากนะ บางคนมันก็สอนแต่ปากบ่ะ สอนให้คนอื่นทานกับตัวเองแล้วก็เอาไปเก็บสะสม นะ สอนตามพระพุทธเจ้าอยู่แต่การปฏิบัติมันขัดแย้งกับคำสอนพระพุทธเจ้า สอนให้คนอื่นเป็นเทวดาสอนให้คนอื่นเป็นพรหมตัวเองกลับเป็นเปรตบ่ะ นี่มันก็ขัดแย้งสิบ้านสอนให้คนอื่นขึ้นสวรรค์ตัวเองดันลงนรกบ่ะ เห็นไหมล่ะบ้าน